สบายดีเด้อพี่น้อง สบายอีกรอบเด้อ
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวแล้วแล้วก็มากินของหวาน
กินของหวาน
<laughs> มามาซื้อขนม แม่มอนแบบนี้ได้ฉันกินข้าวแล้วต้องมีของหวานล้างปากพี่น้อง มาแซ่บๆมากัน
สบายดีเด้อจ้า
ใส่ถั่วเหลืองบ่แม่
อืมถั่วเหลือง
ใส่ถั่วเหลืองเลยแซ่บ
ถั่วเหลือง โดนัทอันนี้เขาเอิ้นขนมยังก่อนขนม ขนมไข่หรือว่าขนมยัง ไม่จักอย่างอื่นถ้าเขาเอิ้นว่าขนมไข่น่ะเป็นลูก
ขนมเนี่ยถั่วแล้วตักเลือกบ่เป็นแล้ว แบบแล้ว
ใส่น้ำตาลขนาดเลยเด้อ
อืมอืมเขาใส่น้อยเนาะปกติกันใส่เต็มเนื้อ
ใส่น้อย
ทำงานมา อืม
ใส่น้อยไม่ใส่หลาย
อย่ามา อืม ไปนั่งท่า อืม
ไม่ยังก็ซื้อสู่ลูกกินเนาะพี่น้องแม่ จักสบายจังได กินยังก็อยากให้ลูกกิน จะกินยังเขาไปคำหนึ่งคิดเห็นหน้าลูกเลยได้ไหมมอนน่ะเป็นอย่างนั้น อันนี้ก็ เอาเรื่องว่าที่ตอบ ก็แม่นมือเท่าอีกเนาะ
มาเลยมาเลยมาเลยทุกนี่ อืม
แมนยูแม่มอนเคยเว้า อยู่ไซกับบ่คืออยู่เฮือนตัวเองสบายใจถูกต้อง เนาะอันถูกต้องเด้อ เขาลือหาดบ้านเพิ่นบ่เหมือนกระท่อมปลายหน้าบ้านเฮือนบ้านเฮา น้ำผักน้ำแรงของเฮาเห็ดนะ สบายนอนรับสบาย อยู่เฮือนลูกรับบ่กันรับเฮือนลูก มันมาเฮือนคนอื่น เนาะก็ให้เข้าใจซะเนาะอันนี้เนาะ บ่ต้องว่าให้ย้อนให้แม่มอนย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆหรอกแม่มอนจำอยู่จื้อจื้อเบิดคำบอกตัวเองจำได้เบิด ไปเฮือนพี่เฮือนน้องบ่เกินมือหนึ่งสองมือคืออยู่เป็นเดือนเลยแหละ อยากให้แจ้งไว้ไว้เลยแหละอยากมานอนเฮือนตัวเองนะ
อืม
ในนั้นในคลิปแม่มอนนะอยู่เฮือนลูกนี่ สบายบ่ สบาย แต่ก็ยังบ่สบาย
บ่คัก
บ่คักคือบนอยู่บนนอนตัวเอง ลูกสิเฮ็ดให้สบายสำใดก็ยังบ่คักตัวอยู่เฮือนตัวเองยังได้ก็ยังกินฮอดบนนอนตัวเองอยู่คือทอดเฮือนตัวเองอยู่น้ำผักตัวเองน้ำแรงตัวเองเฮ็ดเนาะอันนี้ สิเว้าสู่พังคือในนั้นจ้ะ
อืม
แม่มอนน่ะนะคันว่าลูกบ่ได้ไปบ่เป็นน่ะ คันตายสิขอตายอยู่เฮือนตัวเองเด้อแม่มอนเด้อเฉพาะแม่มอนเด้อ บ่ตายสิเฮือนลูกนะ จังแล้วเขาสิหามไปตายเฮือนเขาน่ะจำเป็นน่ะน่ะ เออย่างบ่เป็นน่ะ
อืมเขาไปคั่วอยู่ผู้
เขาเอาไปคั่วอยู่เฮือนเขาผมไปเบิ่งเฮือนเขาเขายากมาเที่ยวมาเฮือนแม่นะอย่ามายากอีแม่ป่วยโอ๊ยไปบ่ได้บ่เป็นแหละนอนติดเสือติดหมอนแหละ เขาอุ้มไปพุ่นจะจำเป็นได้น่ะนะ
อุ้มสลด จะแล้ว
จำเป็นน่ะ คันเขาหายไปตายอยู่เฮือนเขาน่ะแต่ว่าสิให้ย่างไปตายอยู่เฮือนเขาน่ะคือสิบ่ไหวเลยเด้อเฮือนลูกน่ะแม่มอนน่ะ มันมันตีนคิงกล่องลมพัด
เออ
จะได้ก็สิตายอยู่เพื่อนตัวเองในแนวคิดผู้เฒ่าแนวคิดผู้เฒ่าถามโลด
อืม
แนวคิดผู้เฒ่ามันจะคือกันเบิด หมุนไว้
เอานี่ลูกหา
มันจะคือกันเบิด
มันติง
นี่ก็แนวคิดคือแม่มอนนี่แหละ
อืม
อยากตายอยู่เพื่อนตัวเองไม่อยากไปตายอยู่เพื่อนลูกก็ไม่อยากตายใส่บอกซื่อๆเด้อ
อืม
จะไปยัง
หยอกกันเลย
เออจำเป็นลูกหลาน อยากให้แม่ ไปอยู่อบอุ่นลูก คือว่ามันมันไปเพื่อนนางอ้นไปสินะ กะหน้ากับโบอยู่กะหน้ากับไปเฮ็ดเวียกอยู่แต่กับลูกงามงามงามอยู่ อืม คันมีแม่อยู่น้ำผัดได้บอกน้ำแม่ กินข้าวกับแม่แม่ได้เบิ่งลูกเบิ่งร้านให้เวลาไปหันไปหนีนะในความหมายในนั้นเด้อ ให้เข้าใจซะตัวนี้นะ แล้วลูกอะ ก็สบายอยู่ดอกเพราะว่าลูกตัวเอง เขาก็บอกได้ว่าอย่างเขาก็ให้แม่ไปอยู่น้ำอบอุ่นเขา อืม ตอบตัวมือเศร้าในเด้อคิดมือเศร้าเนี่ยไหนก็ยายบอกเองว่า อยู่ที่ไหนก็ไม่ไม่เหมือนอยู่ที่บ้านตัวเองสบายใจแม่ถูกต้อง
เงินลูกก็จะเป็นอะไรไปนะพี่น้องเอ้ยนะมันห้ามบ่ได้แต่หันถ้าเฮือนคนอื่นน่ะแม่นเฮ็ดอะไรก็บ่ไปมันบ่แม่นเฮือนไอ้น้องมันก็บ่เฮือนลูก
อืม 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 ใครจะไปขึ้นเฮือนผู้อื่นน่ะ
อืม ที่ไปคู่มือคู่มือเขาก็เว้าแหละเฮือนคนอื่นนะมันก็เป็นไปบ่ได้อีกอืม
อืม แม่มอนเนี่ยบ่เคยไปขึ้นเฮือนสูงลงเฮือนต่ำเด้อไปกินเขาเฮือนนั่นบ่ไปกินเขาเฮือนนี่บ่โน่เลย แม่มอนบ่ไป บ่มักไปเล่นเฮือนคนอีกนะ อยู่แต่เฮือนตัวเองมีเงินออกตลาดซื้อกินเฮือนตัวเองนอกจากลูกหลานเขากลายไปกลายมาเขาเห็นเอิญเขาเขามากิน อืม แบบนั้นนิสัยมอนแบบนั้น
อืม มันไปกินชุมแซวนั่นมองนี่ยายเว้าพื้นชาวบ้านเฮาบ่มี
อืม อืม บ่มัก
อยู่เฮือนไผอยู่อืม
ถามลูกเขาโลดเนี่ยถามโลดน้องหลานเนี่ยอืม
บ่มีแม่ข่อยบ่มีประวัตินั่นนะ
อืมบ่เคยไปนั่นไปนี่
ลูกเต้าให้กินดีอยู่ดีเหมือนกับไทยกับบ้านแล้วแหละ
จะแสะซ้ำๆบ่ไปแสะซ้ำๆขี่เหล้าเมายาเมาเบียร์บ่บ่มีเลยประวัติแม่มอนบ่เคยมีเด้อ
อืม
อยู่แต่เฮือนตัวเองกินเขาเฮือนตัวเองกับลูกกับเต้าเมื่อเท่านั้น บ่มักไปเฮือนคน
ในการหาคำหลายยังไม่ได้ขึ้นเฮือนแล้วเฮือนนี้
แม่มอนเมื่อพาราเนี่ยนะเมื่อนอนคืนหนึ่งนี่
เนาะ
นอนมันรับเลยเด้อ
เออ
อยากมาอยากมา
มาพื้นผู้น้องชายอยากให้อยู่ด้นๆเลยเนาะแม่เนาะเออ
โอ้ย
แม่อยากให้อยู่ไปแหละ
บาวันเจ้ามันมาเว้าแล้ว
อยู่กับพากันมาอยู่พี่กว่าบ่ไหวแหละ
เจ้าประเทศอีหยังบอกอยู่เฮือนจะมีอย่างลูกน้อยบ่ล่ะบ่
เออไม่นั่นเลย
มาจากเมื่อโลดแล้วบ่ อยู่นี่มันเป็นได้ จักเป็นได้ค่อยขึ้นฮอดเฮือนค่อย <laughs> ค่อยอยากเมื่อ มันจะเป็นแม่หมอนไปเมื่อใด
วันนั้นว่าสิมาปลุก วันนั้นว่าสิมาปลุกเพื่อนอยู่พี่อีแล้วละวะ
มันเป็นไร
มันพากันยังขึ้นฮอดอยู่พุ่น
รักงานมาเลย
อืม
มีเฮือนเป็นของตัวเองจังสิอยากเมื่ออยู่พลานน่ะ
อืม
คันเมื่อนอนซ่อนเอ้ยซ่อนน้องแม่หมอนบ่มักแม่หมอนอยากอิสระน้อยนั่นซะจิตใจแม่หมอนอยากอิสระ
เบิ่งมันหยอกลูกนะอืม
หยอกแห้งเพียง
อยาก
อืม
แล้วเฮือนคันว่าไม่ได้เฮือนตัวเองบ่อยู่พลานน่ะแม่หมอนจังสิเมื่อ คันบ่ได้เฮือนตัวเองเนี่ยก็คือสิบ่ได้เมื่อแหละ ก็คือสิอยู่พี่แหละ เรื่องมันนั่นเนาะพี่น้อง ไม่ว่าจะก็ว่าอยู่เฮือนตัวเองสบาย เห็นแม่มอนว่าในนั้นบ่จังเหม็นมาว่าทำไมไม่อยู่บ้านตัวเองยาย <laughs>
<laughs>
แล้วนี่ก็ว่าให้พังซะไป อยู่บ้านตัวเองก็สบาย
จืด จืด
อยู่บ้านลูกก็เขาเป็นผู้เฒ่าเขาก็อยากใส่แม่เบิ่งลูกเบิ่งหลานไม่ได้เขาไปหันไปนี่
จืดอันนี้ก็ได้
เป็นแนั่นดอก อืม
อืมอืมอืม
เวลาแม่ไปตลาดตะลี่แม่จะไปตลาดบ่ตื่นมานะอ้นถามไปไปสิไปก็ซื้อนั่นซื้อนี่มาเด้อแม่เด้อก็ซื้อมา เป็นแบบนั้น แล้วกินยังก็ซื้อมา นางอ้นเรา เราที่ข้านยังไปตลาด แม่มอนเนี่ยเกือบทุกมื้อนะไปตลาดนะ น้อยนะ
ว่าบ่ได้ไป
อืม
ก็บ่ไปตอนเช้าก็ไปตอนแลง
อืม
อ่า
หรือไปตลาดเช้าไปตลาดแรง ก็ทุกมื้ออยากไปหากินเบิ่งเอาโดยตัวเองว่าตัวเองอยากกินหยังหนนะแนวคิดนะ
นี่
เขาสิสั่งคันมาลูกไปสั่ง นั่นเขาซื้อมา มันมาเป็นแนวจะกินหนนะ อาจจะจุ๊บเจ้าคือบ่กินถ้ามันนั่งเฉยอยู่
อิ่มเฮ้ย
นี่บ่ได้กิน
อ่า
อันนี้อิ่มเนาะ
แล้วคือบ่กินค่ะ
เอาอิ่มข้าว
คือบ่กิน
เอากินได้ก่อนหนึ่งเลยเอา
บ่กินนะมะ
มานั่งกินได้ไหมลูก
แซ่บไหมขนมถึงเราบ่ได้กิน
อืม
นี่เห็นที่จะแซ่บเลยแซ่บเลยกินซื้อมากิน มื้ออื่นนะกันแม่มอนก็จะไปเที่ยวมุกดาหารพี่น้อง
ก็คิดจะว่าคุณแม่เขาไปแล้วแหล้วว่ะบ่แล้วเพราะว่ามาได้
คิดว่า
มาสั่งลาลูกอีกทีหนึ่งอ้าวซื้อกระต้มขนมมากินอ่ะ
ไปมุกดาหารมื้ออื่นเนี่ยไปเที่ยวทั้งนั้น ทั้งนั้นสิพาไปไปเที่ยวไสยังบ่ฮู้
ไปอบอุ่นให้ครอบครัวทั้งนั้นต่ออีกพี่น้องเอ้ย
อืม อืม ถ้าคุณอีกแล้วมื้ออื่นนะ
ห้องลูกพออยู่คนละหม่องจะเป็นต้องไป ลูกให้ไปแล้วก็ไป
ไปหอมแก้มมาหน้าน้อยคิดฮอด
อืม
คิดฮอดหลาน แพง เห็นในคลิปเป็นลินนั่นลินนี่กินนั่นกินนี่ก็หัวละยายทั้งที่ระเบิ่งคลิป
อืม
เบิ่งคลิปร้านนั่นหัวดีใจเลยพี่น้อง อยากหอมแก้มเด้ แพงหลาน เป็นนั่น แบบบ่ตัวได้
ทิศนี่ มากับลูกตัวนี้ทิศนี่ไปอันหาลูกตัวนั้นมันไล่ลูก <laughs> ต้องไปพี่น้องเลย
อ่า
เออ
คันแบ่งร่างก็พออยากแบ่งหมดแล้วร่างหนึ่งอยู่พุ่นร่างหนึ่งอยู่พี่ร่างหนึ่งอยู่พุ่น
เออ เดินบัดว่าเจ้าไปเตะเฮือนน้องมนต์นะบ่เฮือนเฮาเพิ่นบ่อยากมาบ่แหละพ่อน้องคนนั้นค่ะอืม
อืม อยู่เฮิงบ่ได้ได้คันแม่มอนเมื่อมุกนี่กับ
อืม โทษน้ำเลยน่ะ
โทษแล้วได้นางอ้นก็ได้
จะไปอยู่ยังดนแท้
อืมจังเฮ็ดอีหยังบ่
เจ้าบ่กินบ่ทางพี่ก็มีร้านคือกันได้เพิ่นว่าบ่แพงบ่ร้านนี่เพราะว่าแพงสำคัญหันแล้ว
โทษแล้ว
มันหาแยกร่างบ่ได้ เออ
อยู่ยังหึงไถมาไถไม่หึงบ่ได้สิมาหรือได้ทางในนางอ้นก็ได้คันแม่เมื่อผุนหึงเป็นทิศนะบ่ได้อีได้ทางนี้นะ เป็นแนวนั้นพี่น้องอ่ะโอเคเนาะล่ะนะพี่น้องเนาะ
อ้าวบายพี่น้อง
บาย <laughs> เว้านัวหัวมวนเด้ออย่าว่ากันเด้อหักเบิดทุกคู่ทุกคน